พี่ป้องคะ
ครับผม
อยากให้พูดถึงความร่วมมือของครั้งเนี้ยค่ะ ในการแต่งตั้งโอปอลเป็น Miss World Thailand สองพันยี่สิบห้า
Miss World Thailand
เพื่อไปประกวด Miss World สองพันยี่สิบห้า
ครับผม จริง จริง ๆ แล้วอะ ผมกับคุณปุ้ยนี่คุยกันมานานมาก
สามปีกว่า
ใช่ครับ คือเราคุยกันมาตลอดว่า เผื่อว่าจะมีโอกาสที่จะทำอะไร ที่จะร่วมกันทำอะไรเกี่ยวกับในแวดวงประกวดนางงามนี่แหละ
ค่ะ
คุยกันไปมาก็หาจังหวะลงไม่ได้ จนในที่สุดอันเนี้ยเป็นโอกาสดี ก็เลยได้มาร่วมกันครับ
จุดไหนที่เรารู้สึกว่าเราให้พี่ปุ้ยมาทำมาเป็น part partner กับเรา
คืองี้ครับ เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เทโรเลือกหรือคุณปุ้ยเลือก แต่ว่ามันเกิดจากการพูดคุยกัน แล้วมันมีทิศทางแนวคิด แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่มันเหมือนกัน มันไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ครับ มัน เพราะว่ามันเหมือนคนแต่งงานกันน่ะ คือแบบว่า
<chuckles> มันคนเดียว
คนหนึ่งชอบคนหนึ่งแล้วเลือกไม่ได้ <chuckles> นั่น
คนเดียวไม่ได้ลูกลูกลูก
จุดจุดที่ลงตัวคือตรงไหนครับ
แหละครับ
คิดว่าเรื่องแนวทางในการดำเนินการประกวดที่สอดคล้องกันมากกว่านะคะ
ค่ะ
ครับ
เรามีความเห็นตรงกันว่าบริบทของเวที Miss World ควรจะเป็นยังไง เอ่อ ความสวยงามที่ควรจะเป็นไปเป็นยังไง คือพอเห็นตรงกันตรงนี้อย่างอื่นก็เป็นโจทย์ที่ไล่ตามมาแค่นั้นเองค่ะ
คืออันนี้คือเป็นการเปลี่ยนแปลงของคุณไบรอันที่ตัดสินใจ คือเราสามารถส่งเด็กเราประกวดเองได้อะไรเงี้ยแต่ทำไมปีนี้คุณคุณไบรอันเปลี่ยนใจว่าแบบอ่ะให้พี่ปุ้ยเข้ามาทำ
อ่ะทำไมถึงยอมเพราะว่าปก
อ่ะทำไมให้พี่ปุ้ยเข้ามาทำ
เพราะว่า
เพราะจริงเราก็ประกวดของเราเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ผ่านมา
คืองี้ครับ ก็อย่างที่เรียนเมื่อกี้แหละ บอกว่าเราอะคุยกับคุณปุ้ยมานานแล้วหลายจังหวะ จริง ๆ แล้วในปีนี้เนี่ยเทโรเองเราก็มีแผนที่เราจะจัดประกวดของปีนี้อยู่แล้ว
ใช่
ก็น่าจะร่วมกันนั่นแหละ
ใช่
แต่ว่าเพียงแต่ว่าพอเราเพิ่งทราบข่าวจาก Miss World ว่าเขาจะประกวดในปีหน้า เราคุยกันตั้งแต่ต้นปีอะครับ
ถูกค่ะ
เราก็เลย เฮ้ย เราจะเลื่อนมาหรือเราจะรีบจัดอะไรเงี้ย มันก็ไม่ดีหรอก เพราะฉะนั้นเราคุยกันดีกว่าว่าเราจะมี น่าจะมีการแต่งตั้งคนที่คิดว่าเหมาะสม แล้วก็ไปในนามเราสิ่งที่ทำด้วยกันนี่แหละ
ในนามสายสะพายไทยแลนด์ เพราะจริงๆแล้วการแต่งตั้งเนี่ย
ใช่
ก็ปีนี้มีหลายประเทศที่แต่งตั้ง
อาใช่
เพราะเนื่องจากเราจะต้องรอทุกอย่างจากทางกองแม่ว่าเขาจะจัดเมื่อไหร่ยังไงเมืองไหนนะคะ
อา
พอประกาศออกมาเนี่ยหลายๆประเทศเลยค่ะ แต่งตั้งตัวแทนไปประกวดค่ะ
อืม
อันนี้คือเป็นการร่วมมือกันแบบไหนคะปีต่อปีหรือให้พี่ปุ้ยทำหลังจากนี้ไปด้วยหรือยังไงคะคุณ
ถือว่าอยู่ในกฎ
สำหรับ
โป้ง
พี่ป้อง
ก็อันนี้ อันนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกที่เราร่วมกันเราก็คิดว่าเดี๋ยว
ใช่แต่ ก็มีคุยกัน
เดี๋ยวอย่าง อย่างในงานอะครับว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆในวงการนางงามแน่นอน
New World New Chapter นะคะ
อา ครับ
พี่พี่ปุ้ยล่ะคะเรานำเรามีเงื่อนไขอะไรไปนำเสนอกับทางคุณเวกับทางพี่โป้งบ้าง
ค่ะ จริงๆไม่มีเงื่อนไขเลยค่ะ ได้เรียนคุยต้องต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทางคุณไบรอันนะคะ เทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ แล้วก็พี่โป้ง จริงๆพี่โป้งนี่เป็นผู้อำนวยการกองประกวดมา โอ้ หลายปี มากนะคะ เป็นมือขวาคู่ใจกระบี่คู่ใจคุณไบรอันมานาน เราคุยกันหลายปีนะคะ สิ่งหนึ่งที่มันจบมาตั้งหลายปีแล้วก็คือเรื่องของนโยบายแล้วก็ความคิดเห็นที่ตรงกัน ดังนั้นเราจึงมาผนึกกำลังกันเพื่อเอ่อสานต่อนะคะ เรียกว่า New World New Chapter ให้เกิดขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอ่อคุณไบรอันก็ให้นโยบายมาอย่างเดียวว่าให้ทุกอย่างทรงคุณค่าในสิ่งที่ควรจะเป็น แล้วก็โจทย์ใหม่ก็คือต้องตอบสนองความต้องการของแฟนนางงามให้สนุก แล้วก็พร้อมที่จะเชียร์ไปด้วยกันแบบสุดๆเลยค่ะ
บทบาทในการร่วมมือกันเป็นยังไงครับเทโรทำอะไร ที พี เอ็น ทำอะไรยังไงบ้าง
เราช่วยกันเราจะจริงๆแล้วการทำนางงามเนี่ยนะคะเอ่อไปคนเดียวมันก็เหนื่อยมาก แต่ถ้าเราจับมือกัน tag team กันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะได้ประโยชน์ทั้งกับตัวองค์กรเองแล้วก็คนดูเองค่ะ
แล้วทิศทางอืม
อันนี้เป็นลัก เป็นลักษณะคุณไบรอันถือลิขสิทธิ์เหมือนเดิมพี่ปุ้ยมาเป็นผู้จัดหรือว่าเป็นลักษณะร่วมกันยังไงอะคะ
ยังไง
ก็อันนี้เอ่อ
อันนี้คือเป็นการร่วมกัน
ร่วมกัน
ร่วมกันจัดครับ
แล้วทิศทางสำหรับปีต่อๆไปแฟนนางงามพอจะได้ชื้นใจไหมคะว่าแบบว่า
ที พี เอ็นจะดู
ที พีเอ็นจะเป็นผู้
จะเป็นยังไงจะมา
เข้ามาดูแลเรื่อง
จัดการประกวด
อ๋อ
production
อ่า
ดูแลให้กับเท
หรือว่ายัง
คือไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
โร
อันนี้ขออนุญาตตอบแทนพี่โป้ง คือเราหารือร่วมกันตลอดนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเทโรเองและ ที พี เอ็น เองเนี่ยมันจะไม่มีว่าฉันทำเธอทำเธอทำฉันไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทุกอย่างคือจะผ่านกระบวนการคิดร่วมกัน แล้วก็ลงมือทำร่วมกัน
ใช่
อย่างที่คุณไบรอันให้นโยบายไว้ว่า you go I go you jump I jump แบบนั้นนะคะ
คือมัน มันแบ่งกันไม่ได้หรอกครับ
ใช่
งานแบบเนี้ยมันต้องทำด้วยกัน ไปด้วยกัน เห็นดีแบบเดียวกัน
ใช่
แล้วก็ไปเดินหน้าไปเหมือนกัน
อืม โอเค
นั่นแหละ
แสดงว่าหลังจากนี้เราก็จะเห็น Miss World Thailand ในรูปแบบใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยใช่ไหมพี่ปุ้ย
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แต่ยังคงหัวใจของ A Beauty with Purpose นะคะแต่ว่า
ครับ ต้อง
รูปแบบหรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวก็หารือกันตลอดเพื่อมาช่วยกันทำให้เวทีอันทรงคุณค่าเนี้ยสนุกสนานและอยู่ต่อเอาใจแฟนนางงามได้ครบถ้วนค่ะ
ในในช่วงเวลาที่มีไม่มากทำไมถึงเป็นโอปอลสุชาตา
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเอ่อพี่ปุ้ยคือพี่โป้งเนี่ยรู้ทีหลังเลย เพราะว่าเรามีโจทย์ร่วมกันว่าเราต้องหาตัวแทนที่แข็งแกร่งสักคนหนึ่งเพื่อให้สายสะพายไทยแลนด์เนี่ยปลุกกระแสขึ้นมา แล้วก็มองไปมองมาเนี่ยคนที่ใกล้ตัวเราที่สุดณตอนนี้คือโอปอ เพราะว่าหนึ่งโอปอยังไม่เคยหยุดทำโครงการเลย ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีงานของทางศิริราชนะคะ ที่เราต้องไปช่วย คือนโยบายเอ่อโอปอโครงการโอปอ for her เนี่ยเขาไม่เคยหยุดทำเลยนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังทำแล้วก็เป็นงานการกุศลล้วนๆ สิ่งเหล่านี้พี่ปุ้ยมองแล้วว่า คนอื่นก็ทำเยอะแยะไปหมด แต่ว่าตัวเรานี่แหละไม่ได้รู้จักไม่ได้มีเวลาเรียนรู้ ด้วยระยะเวลาที่กระชั้นชิดอย่างนี้ ปุ้ยก็บอกกับคุณโป้งบอกพี่โป้ง เราเสี่ยงไม่ได้อะเราไม่มีเวลาเรียนรู้ เราไม่มีเวลาขุดค้นว่ามันทำจริงเปล่าวะเฮ้ยทำจริงเนี่ยเราไม่มีเวลาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรามีอยู่ในมือแล้วเราคิดว่าดีพอ บวกกับกระแส เอ่อ ทั่วโลกที่เขาก็เคยเปรียบเปยมานานแล้วว่าอยากให้ไปอยากให้ไปเนี่ย มันก็เกิดขึ้นคำเดียวที่พี่ปุ้ยถามโอปอลวันหนึ่งเรียกมาที่ออฟฟิศ ถามเขาว่าอะไรรู้ไหมคะ บอกโอปอล เธอ complete ในหัวใจเธอหรือยังสิ่งที่เธอทำอ่ะเขาก็มีนิดนึงว่า จริงๆหนูก็คิดว่า หนูจะพอแล้ว หนูจะเตรียมตัวไปเป็นนักการทูต แล้วเขาก็บอกคุณแม่แต่มันมีอย่างหนึ่งหนูรู้สึกว่าสิ่งที่อยู่ในหัวใจหนูมันมันยังอีกนิดนึงที่หนูยังไม่ถึงฝั่งฝัน แล้วเลยถามว่าอะไรของเธอ เขาบอกว่าเขาอยากทำมีภาพของเขาใช่ไหมลูกที่เดินทางไปทั่วโลก แล้วไปทำงานการกุศลทำให้โลกนี้ได้รับประโยชน์จากตัวเขาบ้าง ในฐานะที่เขาเกิดเป็นมนุษย์เขาพูดกับแม่อย่างเงี้ยเขาบอกแบบนี้ใช่ไหมโอปอเออเดี๋ยวเขาหาว่าฉันพูดเองพูดสิ
อืม เอาปอตอนนั้น
จริงค่ะจริง
ค่ะเออบอกบอกอะไรหน่อยตอนที่แม่ปุ้ยชวนเราลังเลหรือว่ายังไงแล้ว
แม่ไม่เคยพูดกับหนูเลยอะค่ะ
เออ
เพราะเขารู้ว่าถ้ามันไม่ได้เกิดจากความอยากที่จะไปของเราเองอะ
อืม
มันไม่ หนึ่ง มันไม่มีทางที่จะออกมาดี
ค่ะ
ใช่
สอง ไม่มีทางที่เท้าเราจะก้าวออกไปตรงนั้นแน่นอน หลาย ๆ คนน่าจะเห็นวันนั้นมีในบอร์ดแคปกันมา คือไปส่องเพจ Miss World
เออ
คือก็ ก็เป็นวันนี้แหละค่ะ ที่ ที่เราไปเลื่อนดูแล้วเราก็ได้เห็นแล้วรู้สึกว่าอีกหนึ่งอย่างที่เรายังไม่ complete ใน ในการเป็นนางงามของเรา คือเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วเนาะในเรื่องการประกวดทุกๆครั้งที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราอยากทำในฐานะนางงามของโลกเนี่ย
อืม
คือการ go around the world ไปทำ
อืม
humanitarian work ไปช่วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน หรือว่าช่วยใครก็แล้วแต่ แล้วเราเห็นว่า Miss World เขาพาคนที่เป็น Miss World เนี่ยไปทำ เราเลยรู้สึกว่าอันนี้มันอาจจะเติมเต็ม part นี้ของเราได้
อืม
ให้เรากล้าที่จะ move on ต่อไปสักทีอะไรเงี้ยค่ะ
เอามาแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยบอกไปว่าเธอกลับไปนอนคิดอย่ารีบตอบ
อืม
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ อย่าไปเพราะหิวแสง อย่าไปเพราะหิวอะไรก็ไม่รู้ เราต้องไปด้วยหัวใจของเรานั่นคือโจทย์เดียว โอปอหายไปหนึ่งวัน เอ่อเขาศึกษาเร็วนะคะ แล้วเขากลับมาติ๊ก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 เต็มไปหมดว่าคุณแม่หนูอยากไป แม่ก็บอกว่าแม่ปุ้ยบอกว่าเอ้ยแต่เธอต้องต้องรับรู้นะ คือเราอาจจะไม่ได้อะไรเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ได้ เขาบอกว่าเขาไป เพราะอย่างน้อยการไป มันก็ตอบโจทย์หัวใจเขาแล้วว่าฉันไปไปเพื่อทำให้ดีที่สุด ส่วนผลมันจะออกมาเป็นยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ดีลนี้เกิดขึ้นกี่วันครับพี่ปุ้ย
ค่ะ หมายถึงแม่กับโอปอ
ใช่
ใช่ครับแล้ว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 มาจบกับเทโลนี้กี่
สองวัน คือจริงๆเราจบกันนานแล้วเนาะ
ก็อย่างที่บอกเราคุยกันมาเป็นปีแล้วครับ
อืม เพียงแต่หาบุคคล
อ่า
พี่โป้งก็คุณไบรอันก็กดดันพี่โป้งว่าอยู่ได้หรือยัง อะไรอย่างงี้พี่โป้งโอ้มันไม่ได้ไปเดินหาแบบหา
ใช่มันมัน
ง่าย
เสื้อผ้า
เหมือนกันนะครับอย่างที่คุณปุ้ยบอกว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราจิ้มคนไหนแล้
อืม
ๆค่ะ
วจะแต่งตั้งไปแต่ว่าคนนั้นเนี่ยก็ต้องมีใจมี
ไม่ได้
ค่ะ
ความพร้อมพอด้วย
แล้วพอพี่โป้งรู้ว่าเป็นน้องโอปอลรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็มีความหวังครับอย่างที่บอก
ตอบรับว่าเอาเลยไหมคะ ทันที
ไม่คืออย่างนี้ครับ อย่างที่เล่าให้ฟังว่าเราก็คุยกันกับคุณปุ้ยว่าคน่ไหนที่เรามีอยู่ในมือบ้าง
ใช
คนไหนที่มีคุณสมบัติบ้าง
อืม
อ่ะ
มันต้องประกอบกันแล้วก็ในส่วนของความใจสู้ด้วย
ใช่
ในส่วนของตัวน้องเองด้วยอย่างนี้ครับ
อืม
อ่า
แล้วพอคิดว่าตัวเองอะไรที่แบบตอบโจทย์
เรา
เวทีนี้ที่สุด
เวทีนี้
เออประจู
โอ้รอบด้านนะคะความ
เออ
เอ๊ะหนึ่ง
แล้วก็ไปตัดว่าหนูมั่นอีก
เอ๊
ไม่เราแค่รู้สึกว่า
ะ
คือคือบริบทหลาย ๆ อย่างของเวทีนะคะ อย่างอย่างหนึ่งที่เราต้องตัดสินใจก่อนที่เราจะไปเนี่ย คือดูว่าเราสามารถเซิร์ฟอะไรให้เขาได้บ้าง
ค่ะ
อืม
อย่างที่ปอบอกว่าการที่เราตัดสินใจที่จะไปเนี่ย เราต้องมีใจที่พร้อมที่จะทำเพื่อเวทีทำเพื่อองค์กรทำเพื่อสังคม ความ loyalty ในองค์กรเรามีอยู่แล้ว ที่เหลือเป็นเรื่องของโครงการ ดนตรีความสามารถร้องเพลงเล่นเต้นกีฬา เรารู้สึกว่าเรามีพื้นฐานตรงนี้หมด ก็เลยรู้สึกว่าเอ่อทุกๆด้านเนี่ยเราสามารถเสริมเติมแต่งแล้วก็ไปตรงนั้นได้ค่ะ
ด้วยดีกรีของเราอะไรอย่างเงี้ยกับการเดินทางเส้นใหม่โอปอ
อืม
หลายคนจะห่วงกังวลเรื่องการเอาตำแหน่งเก่า
เออเครียดไหม
ค่ะ
มาอะไรอย่างเงี้ยหนูมอง part ตรงนี้ยังไง
ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าตำแหน่ง
เออ
Miss Universe Thailand และ Third Runner Up Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ของเรามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ความสำเร็จเป็น milestone หนึ่งอย่างในชีวิตโอปอค่ะ
กับ อืม
เราตั้งไว้อยู่ตรงนั้นแล้ว
ค่ะ
ต่อให้ชีวิตนี้โอปอไปประกวดอะไร ไปเป็นใคร ทำการทูต หรือว่าเป็นหมอ เป็น business woman มีลูก มีสามี สิ่งนี้มันก็จะตั้งไว้อยู่
ติดตัว
ข้างบนของชีวิตโอปอตลอดไป เพียงแค่ว่าเรามีภารกิจใหม่ขึ้นมา ซึ่งใครจะไปรู้ว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าโอปอตัดสินใจที่จะไปในครั้งเนี้ย โอปออาจจะได้ milestone อีกอย่างหนึ่งในชีวิตมาก็ได้
ค่ะ
แล้วอาจจะมีหลาย ๆ คนที่ได้อะไรจากการที่เราไปในครั้งนี้
ค่ะ
ก็คือมองไปข้างหน้าอย่างเดียว
ค่ะ
เป้าหมายสูงสุดก็คือ ตำแหน่งที่สูงที่สุดใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
มงฟ้า
ศูนย์จุดหนึ่ง <chuckles> ศูนย์จุด
เออมงคำ
มงฟ้าที่
ห้า
คำว่ามงฟ้าเออมงฟ้ามงแรกอะโอปอมอง
หลายๆคนรอ มงฟ้าที่คนหลายคนรอ
อืม
ค่ะ
เจ็ดสิบกว่าปีเลยนะโอปอ
เออ
เออไม่
โอ้โ
ใช
เคยมีเลย
่
ฮ
ยังไงคะ
อ่ะลูก แล้วหนูแบบเป็นคนที่แบกเรื่องนี้
เอาไงดี
ค่ะ
ไปอะไรเงี้ยคิดยังไง
เรียกว่าไปด้วยกันดีกว่า ไม่
อ่า
เออ
อยากใช้คำว่าแบกเลย เพราะว่า เอ่อ
มันจะดูหนักเลยนะ
ในทุกๆการประกวดเนอะปอบอกแล้วว่า
อือฮึ
ว่าเราพยายามเอาความหวังของทุกคนมาเป็น เป็นแรง push ของเราอะไร
ค่ะ
อืม
เงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เราเองก็ได้ยินมาจากแฟนคลับหลายๆท่านรวมถึงพี่ๆในวงการที่เขารู้สึกว่าเราเหมาะสมที่จะไป เพราะฉะนั้นเนี่ยไปครั้งนี้ก็คือไปด้วยความหวัง ไปด้วยความมั่นใจ ไปแบบเต็มที่จริงๆ เพราะว่าเราเองก็รู้ว่าคนไทยทุกคนรอมานานแค่ไหนใช่ไหมคุณแม่ เจ็ดสิบ กว่าปีเลยนะ
จริงอายุแม่ปุ้ยเลย
อ่าแรง
<chuckles> คุณแม่ เออ เอาอันไหนดีคะเดี๋ยวหนูโยน
<chuckles>
เพราะ
<chuckles> ใช่
เอาหมัด
ว่าหลาย ๆคนก็บอกว่าจริง
เรารู้สึกว่า
ๆ แล้วอ่ะโอปอก็บริบทหลาย ๆ อย่างก็คือเหมาะกับเวทีนี้แหละเหมาะกับ
เออ
ค่ะ
เวทีนี้เลย
เซตอะไรอย่าง
มี
อันนี้มัน
เงี้ย
คนพูดเยอะเหมือนกันนะคะ
อ่า
อืม
อาจจะด้วยเราแบบว่าเราเรียบเรียบร้อยหวานๆเนอะเป็นเจ้าหญิง
ค่ะ
แล้วก็ด้วยด้วยโครงการ ความจริงแล้วอ่ะทุกๆเวทีก็คือมีบริบทของมัน แล้วก็มีคุณค่าของมันอยู่ สิ่งหนึ่งที่ทุกๆเวทีมีเหมือนกันสำหรับโอปอนะ คือคุณค่าในตัวผู้เข้าประกวด แล้วก็คุณค่าในสิ่งที่เขาทำ
คุณผู้หญิง
อันนี้คือเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตามมัน relate ทั้งในการประกวดนางงามแล้วก็ในชีวิตของเราด้วยค่ะ
อ่าเราดูโอปอมาหลาย เวอร์ชันมากแล้วในเวอร์ชัน Miss World Thailand และที่จะไปเนี้ยจะได้เห็นอะไรอีกเยอะแยะมากมายยังไงบ้างลูกมันยังมีอะไรที่เรายังไม่รู้จักโอปออีกบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ <laughs> ก็อาจจะมีอาจจะมีได้เห็นนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อแม้กระทั่งตัวปอเองเนี่ยก็มีมีบาง part เหมือนกันที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยเพิ่งได้มาปลดล็อกตอนที่เราเตรียมตัวที่จะไป
ค่ะ
Miss World
อืม
หวังว่าหลาย ๆ คนจะเห็นแล้วก็ enjoy แล้วก็สนุกสนานไปกับการประกวดในครั้งนี้ ส่วนเรื่องลุคอะไรต่าง ๆ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็เอ่อ
เอาอยู่
ลุงลังซาลอน ลุงลังบิวตี้
เปิด
ยังอยู่
นะ
ได้แล้วเหรอ
เปิดละเดี๋ยว
คะ
เปิดได้เลยไหม
เปิดละพรุ่งนี้เปิด
เชิญรับบริการนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เออ
เออ
<laughs> ลุงลังซาลอน
อ่ะแล้ว
อ่ะให้
แล้วอย่างทาง
โอเค
ฝาก
ที พี เอ็น กับทางเทโร
เออ
ค่ะ
เตรียม support อะไรในการเดินทาง
ก็เต็มที่ค่ะเอ่อพี่โป้งก็น่ารักมากนะคะ ในเรื่องของ paper เราก็ support กันทุกอย่างเราทำจับมือกันแล้วก็เคียงข้างกันไป เพราะว่าสิ่งเดียวก็คุณไบรอันเนี่ยอยู่กับ Miss เอ่อเมื่อก่อนเป็น Miss Thailand World ตอนนี้เราเปลี่ยน New World New Chapter
ค่ะ
เอ่อเราบอกว่าอืมจริง ๆ แล้วเราดูในประเทศต่างๆ เขาเป็น Miss World บวก Country และเวลาที่เราไปเนี่ยเราจะได้เป็น Miss World Thailand ใช่ไหมคะ ก็เป็น Miss World Thailand คุณไบรอันก็บอกว่าทำให้เต็มที่ I support สุดๆ
ค่ะค่ะ
อ่ะฝากเดือนหน้าจะไปแล้วลูก แล้วก็วันที่ไปส่งสนามบินชวนล่วงหน้าเลยก็ได้
ยังไงบ้าง
ต้องยังไง
อ่าชวน
เออ
อ่า
ได
เชิญ
เลย
ชวนล่วงหน้าเลย
้ได้เลยค่ะก็
ชวน
calendar
เออเดี๋ยวจะมีเคาะวันอีกทีนึง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องดู planning ว่าจะไปทำอะไรที่อินเดียบ้างด้วยนะคะแล้ว
เดี๋ยวจะพยายามดูให้เป็นเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ คิดว่าต้องเป็นเสาร์อาทิตย์แน่นอน
แฟนๆขอ
แล้วก็จะเป็นในช่วงกลางคืนนะคะ flight ที่จะไปไฮเดราบัดยังไงก็เอ่อฝากทุกคนติดตามนะคะ
ให้เจอ
ทางเพจ Miss World Thailand แล้วก็เพจ ที พี เอ็น Global แล้วก็ส่วนตัวของปอเองด้วย เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังว่าว่าไปส่งกันวันไหน ขอให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุก แล้วก็มีความหวังไปพร้อมๆกันกับการประกวดครั้งนี้ค่ะ
ค่ะพี่โป้งพูดอะไร
โอเคขอบคุณนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ไหมคะ
อ่ะพี่พี่โป้งจะ
ไม่มี
เออ
เสริมอะไรไหม
ก็นั่นแหละครับ สายสะพายไทยแลนด์ครับ เราก็พูดคำเดียวกันไทยแลนด์ไทยแลนด์นี่แหละ
อ่า
อ่า
พี่ปุ้ยล่ะคะ
ก็ส่งพลังใจให้กับน้องโอปอให้เต็มที่นะคะ อย่างน้อยเราไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะ ใครจะเชียร์ใครอะไรยังไงก็ตาม แต่เราทุกคนต้องเชียร์ไทยแลนด์
อืม
ค่ะ
โอเค
จริง ๆ น้องไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ เราเป็น backup อยู่ตลอดเราไปด้วย
ใช่ใช่ เรา
สื่อ
มันเหมือนเราไปด้วย
ไปด้วยค่ะ
สื่อไปด้วยไหมคะสื่อ
อ่ะ
ไม่ได้ไปเนาะ
จองตั๋วเลยค่ะกี่คนเอ่ย
พี่โป้งปาดเหงื่อแล้วนะพี่โป้งแบบ
แล้วแถวนี้พร้อมบินค่ะ
พร้อมบินใช่ไหมคะค่ะ
เลิศ
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะทั้งสอง
ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อิน
ขอบคุณค่ะ